อ้าวศพไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เห็นแบบๆแล้วหายไปไหนไม่รู้
อ้าว เห็นแวบๆคืออะไรอ่ะ
ก็ก็เห็นศพแป๊บหนึ่งมาเนี่ย
แล้วเขาก็แล้วก็เอาหมอไปหรือเปล่า
แถวเนี้ย ไม่มีไม่มีไม่มีหมอ
อ้าวเหรอเขาแค้นเหรอหรืออะไร เรียกศพหน่อยได้ไหมครับมองไม่เห็นอ่ะ อ้าว เป็น คุณไม่เฝ้าศพไว้อะศพหายเลย
เอากาแฟไหม
ไม่อยากได้กาแฟอยากได้อย่างอื่นอ่ะ เปลี่ยนจากกาแฟเป็นแกได้ไหม
มาถึงข้าวเหรอ
ฮะ
อ๋อโอเค เรารีบไงเราไม่รอเราไม่รอชงอะไร
<laughs> เอาเปลี่ยนจากกาแฟเป็นแกได้ไหมเล่า ไม่อยากกินแล้วกาแฟอ่ะ
ก็ก็ได้อยู่แล้วนี่
อะไรนะ
ก็ก็ได้อยู่แล้วนี่
ใช่หรอ
เอาไว้โอนตังมาด้วยครับคุณลูกค้าหนึ่งสามห้าเลย
<laughs> น้อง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  statement ที่พี่โอนไปเนี่ยเยอะมากเลยนะ เลขอะไร
หนึ่งหนึ่งสามห้า
ตอนนี้คือบอกว่าเปิดเพลงเศร้าคือประชดก็เลยเปิด อี ดี เอ็ม แม่งเลยใช่ปะ
มันมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
อ๋อ
แล้วแล้วอะไรเดี๋ยวโอนไปแค่เก้าพันเนี่ยไม่มีไม่มีตรงไม่มีทิปเลยเหรอ
ไม่มีครับก็ติ๊บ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 เป็นร่างกายได้ไหมติ๊บเป็นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่เอาเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะ
เฮ้ย เหี้ย เฮ้ยตบวาเลนไปไหนวะเขายกเคสหรอ เอาตบวาเลนไปไหนอ่ะ ตอนเข้ามาตอนเข้ามาคุณเหม่อหรือเปล่า ตอนเข้ามาคุณเหม่อหรือเปล่า
เมื่อกี้เหรอ
อ๋อ
หมายถึงใครมา
คุณตำรวจกับคุณหมออ่ะ
ไม่นะ
ไม่มีเลยไง
ไม่ไม่ไม่เบลเห็นศพแป๊บเดียวแล้วแบบศพก็หายไปอะ
อ๋อเขาเด้งไปโรงพยาบาลละ ไม่อยากไปเลยอ่ะ
ก็ก็ก็ปล่อยเขาไปเลยถ้างั้น
<laughs> แล้วมีคนประกาศเทคสองอย่าง ฮะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
เออ
เอาเก้าอี้ไหมมันมันนั่งเก้าอี้ได้ไหม
รู้รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนโดนเป็ดเปิดเพลงไปชนเลย
เห็นฟังเพลงเศร้าทีไรมีปัญหาทุกทีเลยฮะ
ก็ มันแบบมามันดูแบบบรรยากาศมันอึมครึมอ่ะบรรยากาศมันแบบไม่น่าอยู่เลยอ่ะเราอยู่เพลงเศร้าเปิดอ่ะ มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุอ่ะ เหมือนเดินเข้ามาแล้วโดนบอกเลิกไงก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะจวยเลยอ่ะ
หลอนหลอนแล้วเราหลอน
ไอ้ยาเดี๋ยวเดินเข้ามามาเราเลิกกันเถอะ แล้วแก๊งเกอร์ไปไหนหมดแล้วอ่ะแก๊งเกอร์อ่ะ
กำลังกำลังมากำลังมา
เกอร์กรุ๊ปไปไหนเกอร์กรุ๊ปไปไหน
ไอ้หนุนกำลังมา
มาที่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เลิกเศร้ายัง
ไม่มีใครเศร้า ไม่มีใครเศร้าเลยฮะ
ฮะ
อ๋อหมายถึงใครไอ้หนุนน่ะเหรอ
เออ
อ๋อ เลิกแล้วมั้งมีผัวใหม่แล้วมั้ง
ฮะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
คืออกหักเมื่อวานแล้ววันต่อมามีแฟนใหม่เลยอย่างเงี้ยเหรอ
รอเล่นยังเศร้าอยู่ ไม่ได้หมายถึงหนุนนะ
หมายถึงใคร หมายถึงคุณอะ
โอ้ยมันเป็นมุก
ก็รู้ก็รู้ เฮ้ยไอลิกมันบอกมันบอกเซิร์ฟทำไมไอ้มันบอกเซิร์ฟว่าไอลิกอะหวาดระแวง
<laughs> หลอนไปแล้วตอนเนี้ยเราอะ
<laughs> โอ้ยเวียนหัวแล้วเนี่ย เอ้ย วันนี้ยิ่ง อารมณ์แบบว่า มึนๆอ่องๆอยู่ตอนเนี้ย ถามรอรอเทคสองอยู่ โอ้โหอารมณ์ดีจัดเลยไงอ้าวแล้วมันเก้าอี้มาลอยอย่างเงี้ย
ใช่เหรอแต่เบล
ไอ้
เบลไม่เห็นมันลอยนะ
โอ้ยเดี๋ยวดูเขานั่งบนฟ้าดิเห็นปะ โอ้ยอ่ะ ถามดอเขาเทคสองเขาประกาศเทคสองยังเขาประกาศเทคสองยังยัด ยังไม่ประกาศ <laughs> อารมณ์ดีจัดเลยไงอ่ะอารมณ์ดีจัดเลยไง
<laughs>
อ่ะ
อะไรนะ
ศพเมื่อไหร่มาวะเนี่ย มาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวรอประกาศเทคต่อก่อนก็ได้นะครับ
ได้ครับ
โอเค โอเครอเขาประกาศเทคต่อก่อน
โอเค
แล้วค่อยไป
แปลว่าแปลว่าตอนนี้ว่าง
ใช่ว่าง <laughs> ไม่ว่างเต้นอยู่ตอนเนี้ย ไม่ว่าง
<laughs> ไปชวนศพมาเต้นด้วยปะ
เออไม่ได้ แล้วแล้วเมื่อไหร่รวยอ่ะฮะ แล้วเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่รวยอ่ะ
นี่ นี่คุณเป็นคุณเป็นลูกค้าคนแรกกับวันเนี้ย
โอ้โห ตายแล้ว บอกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะช่วยหาเงิน ชาติไหนจะรวยเนี่ย
<laughs> แล้วแล้วดูเขานั่ง
เออแล้วไม่ไม่ไม่มีแฟนก็เหนื่อยหน่อยไงธรรมดาดูคนรักกันอ่ะ ต่างสารโดนอุ้มก็โดนอุ้มดูดิโคตรเต็งอ่ะ ไปโรงพยาบาลก็ต้องขับรถมากลับมาโดนอุ้มเองอ่ะดูดิ <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันแช่งเราปะเนี่ย มันบอกว่ารักกันไม่นานหรอกคุณเนี่ย
ใคร
ไอ้วาเลนอะไปคิดในใจเสียงมันดังออกมาไง
<laughs>
ประกาศจากหนอนโอเคเรื่องอะไรแล้วต้องไปแล้วล่ะคุณเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
แปดเจ็ดครับ
เดี๋ยวเท่าไหร่ครับเวลา
สิบสองครับ
โอเคครับ
ครับ
ขอโทษทีนะครับที่ทำให้รอนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ตำรวจมันช้าเกิน เฮ้ยไม่เอาศพนี้แล้วเอาคนนี้ดีกว่าปะ ไปนั่งรถด้วยสักสี่สิบห้าทีไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ว่างอะไรนี่ว่างเหรอฮัลโหล
อ๋อ อย่า